ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเฮ้ย สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเองคือใครช่างมัน ตอนนี้อยู่กับ อยู่กับช่องทีไร้สาระ วันนี้ขอขอสาระหน่อยแล้วกัน วันนี้เอ่อเราจะทำของกินก็คืออะไรพวัต
อันนี้เราซื้อหมูกระทะมาชุดหนึ่งแล้วเราก็หมูกระทะรวมมิตรเลย จัดลงไปเลยในหม้อ โดยที่เรา
เราจะใช้ของอะไรทำบ้างฮะ
ก็นี่ไง
ฮะ
ทั้งหมด มีเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไป
<laughs> มีอะไรก็ใส่หมด
โอเค แต่เราค่อยมาดูกันตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดทำถ้าเกิดมันพอได้พอดีเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวให้มาดูอีกรอบนะครับโอ้ลืมไปครับมีวัตถุดิบก็คืออันแรกคืออะไรฮะ
ผักกาดขาว
ใส่ผักกาดลงไปก่อน
ต่อไปก็อะไรครับ
ตามด้วยผักบุ้ง
ผักบุ้งกุ้งกิ้ง
ต่อไปอะไรครับ อ้าว
อะไรคะ ดูดิดูดูที่มือทำเนี่ยไปส่งคนทำไมอะเออ
ต่อไปต้องทำด้วยอะไรครับ
รอน้ำเดือดแล้วเทหมูลงไปผสมกันหมดเลย
จริงๆนะต้องใส่หมูใส่เนื้อก่อนผักเอาไว้ทีหลังมันก็เปื่อยหมดเลยดิ
ต้องต้มให้ผักเปื่อยๆมันถึงจะอร่อยเราไม่ชอบกิน ผักกรอบๆเราชอบกินผักเปื่อยๆเราเลยต้องใส่ผักไปก่อน
ไม่มีเห็ดอะ
ไม่มีครับไม่มีเลยร้อน ไปเดี๋ยวตอนเดือดแล้วเราค่อยมาดูกัน
โอเคฮะ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนตอนที่ถึงเวลาใส่เครื่องปรุงครับเอ้ย ใส่วัตถุดิบขั้นแรกจะใส่ปูอัดก่อนนะครับผม
เพราะมันมีเปลือกเราต้องแกะ อืม
ปูอัดนี่ทำมาจากเนื้อปลานะครับไม่ใช่เนื้อปู
อืม
ได้ความรู้แค่นี้ครับ
อืมไม่มันไม่มีเปลือกไงมีพลาสติกเราต้องแกะพลาสติกออกก่อน
ไม่ใช่หมายไม่ใช่หมายถึงเนื้อเนื้อปูเนี่ยที่จริงเขาทำมาจากเนื้อปลาไม่ใช่เนื้อปู
อืม แล้ววันนี้เราก็ไปซื้อ
<coughs> วันนี้เราจะทำเป็นหม้อหม้อชาบูครับผมถูกไหมหรือว่าหมูทะ
หมูกระทะรวมมิตรนั่นแหละเราต้มไปเลยทีเดียวเราไม่ต้องมานั่งกินสุดแล้วเราก็กินวัตถุดิบทั้งหมดก็อยู่ในนี้เราสามารถเทลงไปได้เลย
อ๋อ ขั้นแรกก็ต้องใส่
เทลงไปให้หมดเลยทีเดียว
โอ้ย
เดี๋ยวแล้วเราไม่ต้องคน
ไม่
ปล่อยไว้เดี๋ยวเราให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวพวก เนื้อหมูเนื้อปลาหมึกเนื้อกุ้งเนื้ออะไรมันจะลอยออกมาเป็นก้อนๆเองเพราะถ้าเราไปคนเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่า
โอเค
มันจะมี หมูที่มันยังไม่สุกมันจะเหม็นคาวนี่
ฮะ
ลองดูในวัตถุดิบรอให้น้ำมันเดือดแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาเองแต่ละอย่าง
ใช่ฮะ
ใช่ครับ เราไม่ต้องไปคนมันอย่าไปคนมันบอกอย่าไปคนมันอย่าไปคนมันเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวลูก
อ้าว ละ
อย่าไปคนปล่อยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดพุ่งแล้วเดี๋ยวพวกเนื้อหมูมันจะแตกกระจายออกมาเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างกันเองรอเดือดแล้วค่อยว่ากัน
โอ้ ฮะ
วัตถุดิบก็มีประมาณเท่านี้อ่ะเดี๋ยวไปรอมันเดือดอย่างเดียว
เป็นหนึ่งอะ เป็นหนึ่งอะไม่ใช่ไม่ใช่ มี ปลาหมึก ปูอัด
อืมต้องไปคนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนั่นน่ะอย่าไปปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่เอง
ไม่ได้คนนะไม่ได้คน มีเนื้อ ไม่รู้คุณจะเรียกว่าไงดี โอเคครับผมงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราตัดไปถึงตอนที่มันกำลังเดือดเลยนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้หมูตอนนี้ของเราก็เดือดนะครับมาดูกันว่าหมูเป็นยังไงครับผม
อือหือสุกน่ากิน
อืม ซื้อมานี่ซื้อมาด้วยราคากี่บาทครับเนี่ย
ซื้อมาโลนึงครับ
โลหนึ่งใช้ราคากี่บาทอะรวมกัน
ประมาณร้อยแปดสิบเก้าสองร้อยถึงสองร้อยแต่
เจอได้ที่บาง
ได้เป็นหม้อใหญ่ขนาดนี้เลย
เงินอยู่ในแบงก์มาเช็ค
สามารถทำกินเองได้มีหมู มีกุ้ง ห่อสาหร่ายปลาหมึก มีหมู มีหลายอย่างที่เราต้องมาดู
ถือว่าคุ้มมากนะครับไปซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
ที่ตลาดที่ครับ งั้นเดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันอีกทีตอนตักใส่จานว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ถ้าเกิดสนใจก็อย่าไปตลอย่าลืมไปตลาดไปหาของนะครับผม
ป่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันโอเคแค่นี้
งั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เรากำลังจะใส่น้ำจิ้มนะครับผมเราจะใส่ในนี้แล้วก็เอ่อผสมกับในนี้ครับผมหม้อใหญ่
เอ้ยไม่เราไม่ผสมดีกว่าเราเทใส่ถ้วยดีกว่าเราจะแยกกินไป
โอเคฮะ งั้นก็
ดูน้ำจิ้ม อือหื
อื
อ
ม
ดูสิครับ ชุดนี้หนึ่งชุดแล้วแถมยังมีในหม้อ
หนึ่งชุด ยังแถมในมีเนื้อหม้อหม้อใหญ่ด้วยนะครับผม
อีก ได้อีกประมาณสอง
ได้อีก
สามสามสี่คนกินได้สบายครับ
กินได้ทั้งหมู่บ้านนะครับผม
โอเคนั้นเราก็ขอ
โอเคครับงั้นก็แค่นี้กันครับอย่า
เราขอตัวไปกินหมูกระทะกันก่อน
ขอเอ้ย ขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนครับถ้าเกิดถ้าเกิดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม เฮ้อขอลองเถอะครับขอสักครั้งเถอะครับผม ห <laughs> ยอกไงหยอกหยอกงั้นก็ สวัสดีครับ